ไหมครับ
ได้ค่ะส่งมาได้เลยค่ะ แล้วก็ คะแนนช่องอื่นๆนะคะมาทั้งจากในงานในสมุดที่คุณครูบอกให้หนูส่งแล้วก็มี test เรื่อง this that this those จำได้ไหมที่เราเคยสอบกัน อันนั้นแหละ
จำได้
แล้วก็มีใบงาน5ใบที่อยู่ในแฟ้ม ใครที่ยังไม่ได้ส่งเลยนะคะที่ไม่มีเลยก็คือนี่ปูริมปัดนะคะยังไม่ได้ส่งมา ต่อไปมี คณพิษยังไม่ได้ส่งเป็น paper นะคะเป็นกระดาษใบงานมา ปุณพัฒน์ก็ยังนะคะปวีณธิดาค่ะนันทเชน ปัญจพลค่ะ
คุณครูครับผมส่ง20ข้อไปแล้วครับ
โอเค ส่งมาแล้วเหรอ
ครูครับมันไหนอะครับครูขอให้ดูหน่อยดิ
อะไรนะ
ไม่นานอันไหนอ่ะครูโชว์ให้หน่อย
เพื่อนตอนนี้ใครมีแฟ้มอยู่ที่ตัวเองบ้างโชว์ให้เพื่อนเขาดูหน่อยเร็ว
อันไหนคะ teacher
ในแฟ้มลูกที่มันมีเป็นใบงานที่มีธงมีอาชีพอะไรแบบเนี้ย
ใช่อันนี้เปล่าคะ
ใช่ค่ะแล้วถ้ายังไม่รู้ว่าใบไหนนะ
ใช่นี้ไหมคะ
teacher เคยส่งไปแล้ว
อันนี้หนูส่งไปแล้วค่ะ
ในกลุ่มนะคะรู้สึกว่า teacher จะโน้ตไว้
คุณครูครับ 20ข้อในสมุดหรือเปล่าครับ
อะไรนะ
หนูส่งไปแล้วค่ะ
20ข้อในสมุดหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ใช่20ข้อในสมุด
Teacher ครับ อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ลูก
ครู
หนู
อันนั้นแหละ
ขาส่ง
เช็คส่งแล้ว
นิวตัน
ข้อสอบมาตอนไหนเหรอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจบคาบนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวจะส่งภายในวันนี้แหละค่ะ ใช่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 ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใบนั้นแหละค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
หนูส่งไปแล้ว
อ๋อ
มันจะมีทั้งหมด5ใบค่ะผู้ปกครอง
ค่ะ
ครูเคยส่งลิงก์ไปให้
อันนั้นผมก็ส่งไปแล้วครับ
ในไลน์กลุ่มแล้วนะคะ
ครับอันนั้นผมก็ส่งไปแล้วครับ
Teacher ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะมี
อันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
คุณครูครับ
ทั้งหมด 5ใบค่ะ
แต่ผิดครูครับคุณครูตอนนั้นผมสอนให้แต่ว่าคุณสอนผิดครูอีกคนหนึ่งครับ
ครูครับผมส่งไปแล้วนะครับ
ครูครับของผมครบไหมครับ
ครูขาศิลพัฒน์งานค้างอะไรอยู่ไหมคะ
ศิรพัฒน์เลขที่เท่าไหร่คะ
Teacher ค่ะ
เลขที่3 ค่ะ
มี5ใบใช่ไหมหน้านี้
ศิรพัฒน์
แล้วก็หน้านี้
เลขที่ 3
คุณครูครับ
หน้านี้
ศิร
ผม
แล้วก็หน้านี้ใช่ไหม
พัฒน์ยังมีงานสอบค่ะที่ยังไม่ได้ส่งมาหรือยังไม่ได้สอบ
คุณครูครับผมรู้แล้วครับ
ค่ะ
ผมส่งผิดรายกลุ่มครับ
อ๋อค่ะ แต่เมื่อกี้คุณครูเห็นเหมือนศิรพัฒน์ส่งเอ้ยไม่ใช่เหมือนมีคนส่งมาแล้วนะ
ผมก็ได้ คุณครูในทางนั้นผมมานอนก็ได้ครับ
นี่ไงนันทเชนส่งมาแล้วนี่
คุณครูขา คุณครูขา
คุณครู
ใน
ค่ะ
ครับของผม
ครูครับ
ใบงาน
ครบไหมครับ
ในกระดาษอะค่ะหนูส่งไปแล้วนะคะ
ครับของผมส่งครบยังคุณครู
หนูเคลียร์ส่งไปหมดแล้ว
คุณครูครับ
ครับของฟาเลสครบไหมครับ
ในกระดาษผมส่งผิดรายกลุ่มครับ
อ๋อโอเค
คุณครูครับของฟาเลสครบไหมครับ
ฟาเลสครบค่ะ
ปันปันครบไหมครับ
ถ้าของหนูครบไหมคะ
มีคะแนนสอบอยู่
คุณครูขา
อ่ะ เอางี้
ยังสอบอยู่อย่างเดียวใช่ไหมคะครู
ฟัง ทุกคนฟังเดี๋ยวคุณครูบอกทีละคนเลยแล้วก็จบนะ ใคร ไม่มีช่องไหนก็จดนะคะศิลวิทย์นะคะเลขที่1ไม่มีเรื่อง this that ค่ะที่สอบไป ไม่มีนะคะ ศิลวิทย์ไม่มีเรื่อง this that ค่ะ ต่อไป เลขที่3ไม่มี midterm ค่ะศิลพัฒน์ ต่อไป ปุริมปรัชนะคะไม่มีสักช่องหนึ่งค่ะตอนนี้ ไม่มีเลยทั้งสอบและใบงานนะคะ คณะพิษค่ะคณะพิษไม่มีใบงานค่ะ แล้วก็ไม่มีเรื่อง
นี่ครับคุณครู
แป๊บหนึ่งค่ะถ้ามีส่งมาค่ะ ไม่มีเรื่องอันนี้ด้วย Sign and Signal จำได้ไหมที่ให้วาด เครื่องหมายต่างๆในสมุดนะคะ ค่ะต่อไป
หนูส่งแล้วนะครับ
ปุณพัฒน์ค่ะ ปุณพัฒน์ไม่มีใบงานค่ะทั้ง5ใบเลยค่ะ ต่อไป ปิยพัฒน์ค่ะ ปิยพัฒน์ไม่มี Sign and Signal ค่ะ ที่วาดรูปอะลูกที่วาด ห้ามสัตว์เข้ามาห้าม
เครื่องหมาย ต่างๆไม่มี
อะไรสักอย่างหนึ่งปวีณธิดาค่ะไม่มีใบงานค่ะทั้งหมดเลย พีรดาค่ะไม่มี midterm ค่ะ นันทเชนและปัญจพลค่ะไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ ที่เหลือที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะเท่ากับครบค่ะ ที่เหลือที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเท่ากับครบนะคะตอนนี้
ครับคุณครูครับ อันนี้หรือเปล่าครับครู
ครูมองไม่เห็นค่ะปันปัน
คุณครูครับ มันจะเชิญที่เป็นชีททั้งหมดผมส่งไปหมดแล้วครับ
ใช่ใช่ลูกถ่ายส่งมาเลย
ที่เป็นชีททั้งหมดผมส่งหมดแล้วครับผมเพิ่งส่งเมื่อกี้เลยครับ
โอเคถ้าเพิ่งส่งเดี๋ยวคุณครูเช็คให้นะครับ
โอเคครับ
อ่ะโอเคคราวนี้เรียนนะคะเรียน วันนี้คุณครูบอกแล้วว่าเราจะเรียนกันในหนังสือเมื่อกี้ก่อนเข้าเรียนนะคะอ่ะทุกคน show me your books ค่ะเล่มนี้ค่ะสีฟ้าค่ะ โอเค ทีนี้ ให้น้อง turn to page 36 ค่ะ
36
Page 36 ค่ะ
เล่มนี้ใช่ไหมคะ teacher หน้า36เล่มสีเขียว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ
หน้านี้ใช่ไหมคะ teacher
คุณครูครับเล่นสีอะไรนะครับ
หน้า36ใช่ไหมคะ Teacher
อ่ะ คราวนี้เปิดแล้วไหนหนูอ่านเลข 30 ให้ครูฟังหน่อยลูก
ครูครับผม
ส่งงานไปแล้วครับครู
30 อ่านว่าอย่างไรคะ
30.
โอเค บางคนชอบอ่านออกเสียงสลับกับ 13 นะคะ ออกเสียงผิดเมื่อไหร่ความหมายเปลี่ยนทันทีจาก 30 กลายเป็น 13 เลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านเราจะต้องฟังให้ดีนะคะ เอาใหม่ค่ะ 30
30.
ต่อไปค่ะ 30 แล้วก็เลข
13
40 อ่านออกเสียงว่าอะไรคะ
14
40.
40.
3
40.
40 ต่อไปค่ะเลข 50 ค่ะ
50.
50.
10
50 หรือ 15 คะ
50.
ออกเสียงให้ดี
50.
50.
50
50 นะคะ 50 นะคะ ไม่มี 15 เนาะ ถ้า 15 เมื่อไหร่กลายเป็น 15 ขึ้นมาทันทีเลย ต่อไป
พ่อแม่ก็ขวาไปตรงรับแม่ข้าวยัง
60 ค่ะ
60.
พ่อหนูข้าวมาเลย
50
60 ต่อไป
60.
70 ค่ะ
ข้าวไหนเนี่ย
70.
70.
70
70 ถ้า 17 ละลูก
พ่อหนูข้าวเลยเลย คนที่นั่น
70.
70
เออ 17 ต่อไป
คนที่เก้าที่คนที่เก้าปีก็เป็นคนที่เก้าเลยมัน
80 ค่ะ
80.
เป็นเก้า
18
18
Is
18 หรือ 80 คะ
80.
50
80 ถ้าสมมุติว่า
80.
18ละลูก ถ้า 18ละคะ
90
18.
19
18.
18ต่อไป 90 ค่ะ
90.
90
90 ถ้า 19 ค่ะ
90.
19.
19 ต่อไป
9
100 ค่ะ
100.
100.
100.
100 ค่ะ
100.
อ่ะ ต่อไป number 2 ค่ะ topic 2 topic 2 31 ค่ะ
ที่เราได้นะ
อ่านให้ฟังหน่อยค่ะ
31.
31
31.
31, 32,
32.
third
33.
33,
เวลาออกเสียงนะคะ
34.
th ออก
34, 35,
5.
31 ค่ะ
36,
31, 32, 33,
34
34,
34,
34.
35
5,
40.
35,
36
35.
6, 7,
อ่า
36.
8, 9,
39.
37
37.
38
38.
39,
and 39
And 39.
39, 40,
40 40 พูดว่าอะไร 40
40,
40.
40 แต่ว่าถ้า
38,
14อ่ะ
39.
40.
40.
14 อ่ะ คราวนี้ look at page 37 and then teacher will ask something.
Look at. Yes.
Teacher want to know how many square are there.
2, 3, 4,
1, 2, 3, 4,
อ่ะ
5.
5,
count it together. How many square are there?
2, 3, 4,
20 30.
4.
5 20 8 38.
33.
38. 30. Teacher, 38.
จริงเหรอ How many square are there?
ได้34นะ
34. 34.
เท่าไหร่นะคะ
34. 34.
34 is correct. And next, how many triangle?
34.
34.
How many triangle are there?
1.
26.
Really?
26. 26.
26.
26.
26.
Ah, 26. How many star?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12,
18. 18.
80 or 18?
18.
18.
18.
18. Next, how many circle are there?
18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11.
36.
Another one, how many circle are there? นอกจากนิวตันที่ตอบว่า
36. 36. 36.
36 คนอื่นมีคำตอบอื่นไหม
6. 36.
อ่า 36 is a correct answer. โอเค คราวนี้นะคะเราจะมาทบทวนกันเรื่องตัวเลขเนาะ
34.
คราวนี้ เปิดไป turn to page 38 ค่ะ
ให้ยัง
38. Okay, and then everyone look at the topic 5. This one.
Sure, bye. What?
And then number 1, Jane, right? Number 2, Paul. Number 3, Jack. And number 4, and teacher want to know how old is Jack?
How is
ออล่าคะ ออล่าดูในหนังสือค่ะ teacher ถามว่า how old is Jack ค่ะ
18. 18. 18.
80 or 18?
18.
นึกว่าแจ็คอายุ 80 นะคะ ตกใจหมด โอเค one more. How many, oh no, sorry, how old is Jane?
40.
14.
40 or 14?
14.
And then how old is Polawat?
9.
9. Okay. How old is Pan Pan?
9.
Okay. How old is Ben 10?
9, yes, 9.
9. And how old is Faris? Faris, where are you? Okay.
I here.
Okay.
I'm 9 years old.
Ah, very good. And then teacher want you to turn to page 41.
Sure.
41 and topic 3. โอ้วันนี้บอสทำไมอยู่น่ารักแปลกๆ ใส่เสื้ออะไร เสื้อชาวจีนนะ
ครูเขาเปิดหน้าไหนครับ
41 ค่ะ บอสอยู่น่ารักจังวันนี้
10 10 20.
อ่ะ Turn to page 41 and look at topic 3. Match the word with the number. Match the word with the number นะคะ เขาให้หนูดูค่ะ แล้วก็ match about the word and the number ให้โยงเส้นนั่นเองค่ะ โยงเส้นเลยค่ะ ไหนน้องลองดูว่าทำถูกเปล่า เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันค่ะ
ทำตรงไหนก่อนคะ teacher ทำตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะ teacher ทำตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะ
อะไร ใช่ค่ะตรงนั้นเลยค่ะ
ด้านล่าง
ที่เป็นผีเสื้อตัวน้อยบินว่ายวนค่ะ
ผีเสื้อ
เอาดินสอกับไม้บรรทัดมาโยงเส้นหน่อยลูก เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นเรื่องประโยคกันนะคะ
หน้าไหนเหรอครับ ผมไม่เห็นเลย
41 41
10 20 30 40 10 20 30 10
41.
เห็นแล้วครับ
20 30 40
โอเค
ครูครับ
Do it by yourself นะคะ Do it by yourself ค่ะ
หนังสือสีอะไรนะครับ
อะไรนะ
หนังสือสีอะไรครับ
คน
Teacher ปิดไมค์ทำไม
ยิ้มอ่อนให้ลูกๆทุกคน
หนังสือสีอะไร
โอ้เขาเรียนกันจนหมดเล่มแล้วยังไม่รู้เหรอมีคำ
Teacher กำลังปิดไมค์อยู่
เอา
หนังสือสีแดง
41 41.
Finish teacher.
Okay, wait your friend 1 minute. Have you finished?
Not
I am finished, teacher.
Okay, wait your friend 1 minute. Who not finished yet?
Me.
No finish.
Okay.
No finish.
Nandashen, teacher want to know what is your nickname?
อะไร
What's your nickname?
Teacher ไม่รู้ชื่อผมเหรอ
About your nickname.
ชื่อพลุ
Tell teacher please.
พลุ It's blue.
Blue.
Yes.
Okay, and then teacher want Nantashen, can you open your camera? Can you turn on your camera?
คอมเมราแปลว่าอะไร
Blue, can you turn on your camera?
ครับหนังสือเล่มไหนนะครับ ครูครับหนังสือเล่มไหนนะครับ
คืออะไรอ่ะ
What?
หนังสือเล่มไหนนะครับ
The blue one ค่ะ Turn to page 41 and do it by yourself.
Finish teacher.
Blue, can you look at your face?
Teacher.
Okay, put your, oh no, teacher cannot see your face. Teacher want to
He's a top guy.
know your face.
He's a top guy.
หน้าไหนคะ teacher?
41.
Finish.
He's
And
Okay, if you finish, look at the word and the number and let's check together.
ครูครับผมเสร็จหมดแล้ว
The first one, 40. Which one is 40? 1, 2, 3, 4. Number 4, 40. If you correct, let's check together.
Go. Yes. Yes. Yes.
Check เลย If you correct, okay เก่งมาก Next, 80. 80, which one? Ah, this one is 80.
Number eight, number eight, number eight, number eight.
Faris, today you don't happy เหรอ
Yeah.
Why? Number 3, 20. 20 อยู่อันไหนคะ
ข้างข้างกับ
Number 2 ค่ะ 20
เพนครับ ข้างๆกับเพน
Butterfly 2.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย Faris, you calm down.
รับ teacher
โอ้ teacher scared. Next 50 50 ก็คืออัน 50 นะคะ ใครถูกกาถูกค่ะ Next 10 10 ก็คืออันที่
Five.
10 นั่นเองเออไม่ใช่อันที่ 10 หมายเลข 10 นะคะ
ปิดตู้ไว้นะเดี๋ยวบอกไปแป๊บเดียว
เออ ใครถูกติ๊กถูกเลย
คลาส ล็อกโกเลย
ต่อไป number
30.
30 30 คือ 30 ค่ะ ถูกไหม ใครถูกกาถูก
เขาให้ไปรับตอนเที่ยงเหรอ
Butterfly tree.
Next
90.
90 90 ก็คือ 90 นั่นเอง ต่อไป 70 70 ค่ะ ถูกไหม
ถูกค่ะ teacher
ต่อไป 60
50
60 ก็คือ 60 ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
And then 100 ก็คืออันสุดท้ายเลย
ทำ teacher
the last one เลย
ครูครับ
100 ค่ะ
ถูกทุกข้อเลยครับ
นี่ค่ะ
ใครถูกทุกข้อ
ก็ถูกหมด
Show me your hand, please.
เสร็จหมดทุกข้อถูกค่ะ
อ่า โอเค If you're finished that please.
Teacher.
Okay, good job. And then turn to page 42, please.
42.
Turn to page 42, 42. Ah, okay. Look at the topic 4. Ah, look at the topic 4 and look at the people under the balloons. Look at the people under the balloon, okay? The first one, Joe. Everyone read it. Follow Teacher Joe. อ้าวเงียบนะคะ โจ number two อ่านว่าอะไร
A
เอ็ดเอเว่น
โจ
Number two
โตแปด
เออ ค่อยๆ ตอนนี้ให้อ่านชื่อคนก่อน
Biden.
Number two ชื่ออะไร ใครอ่านออกบ้าง
ลิซ่า
Lisa.
เออลาลิส love me ลาลิส love me นะคะ ฟังเพลงใหม่หรือยังของลิซ่านะคะ Number two ค่ะ ต่อไป number three ค่ะ number three
Tony.
Tony
โทนี่
เออ Number four Mary
Mary.
แมรี่
And the last one ชื่อ Jack
แจ็ค
พี่ Jack พี่แจ็คนะคะ
พี่แจ็ค
แจ็คสเปโร่
คราวนี้
แจ็คสเปโร่
วิ ธีการดูนะคะมันจะมีสายระโยงระยางอยู่บนหัวนะคะให้ดูว่าอายุเท่าไหร่ดูที่สายที่โยงไปที่บอลลูนนะคะโอเค คราวนี้น้องมาดูข้างล่างค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า How old is Joe?
ถ้าไม่ปิดประตูเปิดแอร์ก็ไม่
How old is Joe? น้องก็ตอบเลย He's
D E X
Joe เท่าไหร่
87
87.
O.
87 โอเค ตอบเป็นตัวเลขได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าผมนี่มันเท่ๆนะ ก็ตอบเป็นตัวหนังสือเลย
ให้หนูตอบเป็นตัวเลข
ได้ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าผมนี่มันเจ๋งสุดเลย ผมเขียนถูกอะเขียนเลย
ครูครับ
เขียนเป็นตัวหนังสือไหม teacher ดูความเก่งกาจของเรา
teacher ขาเขียนไทยเขียนเป็นแบบอาราบิก
เฮ้ ภาษาอังกฤษเลิกเลิกคิดจะเขียนภาษาไทยค่ะ ฮัลโหล เขียนตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะคะอ่ะ
ภาษาไทยไม่ได้หรอครับ
ไม่ได้ค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ
ขอร้อง
How old is Lalisa love me Lalisa love me ค่ะ ดูค่ะ ลาลิสามโนบาลค่ะ ดู ข้อที่สองค่ะ How old is Lisa ไม่รู้จักลิซ่าแบ็คพิงค์หรอ
เอาข้อที่ สามคืออะไรเนี่ย ไม่รู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้จักผมไม่เคยดู แบ็ค
เฮ้ย
ลิซ่าแบ็คพิงค์นี่นะคุณป้าอะไรไม่รู้จักก็ลิซ่า
เออ
ลิซ่าคือใครอ่ะ
โอ้ไม่รู้จักลิซ่าอะไรเนี่ย อ่ะ
รู้จัก
คราวนี้น้องดูข้อที่สามก่อน
หนูฟังเพลงบ่อย
ฟังฟัง teacher อธิบายก่อน ดูข้อ3 4 5ค่ะ1 2ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ข้อที่สามค่ะ
มีปัญหา
เขาให้จุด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 มาแล้วก็ถามว่าโทนี่ เขาจะถามอะไร มันก็ต้องถามอายุอยู่แล้ว ให้หนูเขียนไปเลย How old is Tony? เออ เขียนยังไง How old is ใครเขียนไม่ถูกดูข้อ 1 และข้อ 2 ไว้เลยค่ะ
จะไป
ต่อไปข้อ 4 กับข้อ 5 เหมือนกันค่ะ แต่ประเด็นอยู่ที่ข้อ 4 และข้อ 5 ค่ะ ตอนที่ตอบปกติมันจะมี he she he ใช่ไหม ข้อ 4 กับข้อ 5 เรามาดู รู้หรือยังว่า she กับ he ใช้ยังไง
ถ้าเป็นผู้หญิงก็ชี
He she it
เออ
he she it Teacher.
ถ้าเป็นผู้หญิงใช้
He she it he
she ถ้าเป็นผู้ชายใช้ he โอเคไหม
he like he she it he she it.
เอ
เออ he she it นั่นแหละ โอเค โอเค นี่นะคะ ใครทำไม่เสร็จนะ
Finish
หน้านี้นะ ให้ไปทำเป็นการบ้าน โอเคไหมคะ
เอาไปเลยนะได้
Finish
เดี๋ยววันพฤหัส teacher จะ
ไม่โอเคต้องส่งไหมครับ
let's check together ค่ะ
คุณครูครับต้องส่งไหมอ่ะ
ไม่ต้องส่งค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันในห้องค่ะ เพราะว่าคุณครูจะไปลา
โอเค
Listen Love Me แล้วค่ะ โอเค วันนี้นะคะเราได้ทบทวนกันไปสำหรับเรื่องตัวเลข เดี๋ยวถ้าอาทิตย์หน้า คาบหน้าทันยังไง เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องประโยคนะคะ โอเคไหม ที่เราจะเคลียร์แบบฝึกหัดในหนังสือก่อนนะ อาทิตย์นี้นะ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้า
โอเค teacher.
มี เรียนเกี่ยวกับ sentence นะคะ โอเค อย่าลืมใครที่ยังไม่ส่งงานคุณครูนะคะ ให้คุณครูตามจิกเป็นไก่เลย ตอนนี้คุณครูกลายร่างเป็นไก่แล้ว จิกทุกห้องนะคะ โอ้โห
เป็นไก่ ครูครับครูครับงานที่ครูบอกว่าผมยังไม่ได้ส่งผมส่งไปแล้วนะครับครู
เดี๋ยวครูเช็คใหม่ค่ะ โอเคเลยปันปัน thank you มาก เดี๋ยวคุณครูไปเช็คใหม่ให้ ใครที่ส่งมาแล้วแล้วคุณครูยังเอ่ยชื่ออยู่นะคะ เมื่อกี้ให้หนูบอกคุณครูจะได้กลับไปเช็คใหม่นะคะเผื่อที่คุณครูหลงลืมเนาะ โอเค โอเคเลยค่ะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ See you again. Bye bye.
ครูคะ
Bye bye ช่างน้ำ.